ครับผม
ส่งเรือ ส่งเรือบักตวงนะ
รอบนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศครับระหว่าง เจ้าพ่อแสนลือ กับ เจ้าแม่บุญศรีนะครับ เรือ ดอนตาลนะครับ บ้านนาห้วยกอกนะครับ
นายหัว
ครับผม ตอนนี้เรือสองลำนะครับ ให้กรุณาออกมาจับทุ่นนะครับ ขันลงขันเรือเรียบร้อยนะครับ ครับจับทุ่นได้แล้วครับ จับทุ่นครับผมเจ้าพ่อแสนลือ สองลำฟังกติกานะครับ ถ้าหัวเรือสองลำไม่เท่ากัน เราจะไม่ปล่อยนะครับ กรรมการเราจะไม่ปล่อย ห้ามเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับ ให้เป็นนักกีฬานะครับ เจ้าพ่อแสนลือดึงขึ้นดึงขึ้น เจ้าแม่บุญศรีนะครับ ปล่อยลงนิดนึงครับ ปล่อยลงนิดนึง เจ้าพ่อแสนลือไหลลงมาครับไหลลงมา ครับฟังสัญญาณจากกรรมการเท่านั้นนะครับ ถ้าเรือหัวเรือไม่เท่ากันเราจะไม่ปล่อย ครับเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ